มาให้อาหารปลา
อันนี้ก็คือเป็นบ่อปลาขยะไม่ว่า
บ่อปลาเยอะเลยเนาะ
เราไปมีงมหอยกันเล็กปะ
งมหอยกันครับ
นี่คือบ่อนะคะ ที่เราจะงมหอย ใช่ไหมลูก อันนี้คือบ่อที่เราจะงมหอยใช่ไหม
ครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่องสุดยอดแฟมิลี่
Channel
<laughs>
กับในเรื่อง จับหอยตามชายฝั่ง
อือหือไปเลย
เราก็จะมาเก็บหอยกันนะครับนี่
นี่เก็บได้หลายตัวแล้ว
ไหน
ถ่ายคลิปไม่ทันเลย
ไหน
มาครับมามามาเล็กมา
โอเค
มาเดี๋ยวพี่อุ้มลง เดี๋ยวให้พี่อุ้มไป มาแล้วค่อยๆเดินมานะให้มันลึกตรงไหนเดี๋ยวบอก พี่จะได้พาไปลึกไหม
ไม่ค่อยเลย
ตรงนี้มันลึกนะ
อยู่บน
ลึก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 
เลย
มาพี่อุ้มไหมพี่อุ้มไหม
นี่ ไม่กลัว
มายืนตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปอุ้ม ยืนตรงนี้ พี่อุ้มลง
กลัว
กลัวอะไรลูกมันยืน มันยืนได้อยู่
ไปไปไป
โอ้ ไหนเยอะไหมพี่เติร์ดได้เยอะป่ะ
ช่วยด้วยหอยอ่อน
ก็มีสไปเดอร์
อืมอันนี้คือหอย มีสไปเดอร์แมนด้วยเหรอ ใช่สไปเดอร์แมน
เฮ้ยไหนสไปเดอร์แมนอ๋อแมงมุมเหรอไหนแมงมุมเหรอตัวอ่อน ตัวอ่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้
นี่ครับ
ย
ตัวอ่อนของหอย
ไหนตัวอ่อนของหอย โอ้ โอเค
อันนี้เอามาเก็บเนี่ยอ่ะพ่อจะยกให้
เอามาโยนมา
เอาต้อง
ฮะ
มาพ่อจะยกให้
ไอ้เติร์ดเอาขันมาเอาขันเล็กมา
เอาไปลูกใหญ่
เอาแต่ตัวใหญ่นะ
ใช่ตัวเล็กก็เอาไว้ให้มัน
อย่าจับพี่
ใหญ่โตไปเรื่อยลูกเราเอาตัวตัวเล็กๆ
อันนี้เอามา
เหมือนวงจรอาหารใช่ไหม เขาบอกว่าไม่ให้เก็บ
ไหน
ไม่ให้หาปลาช่วงที่มันอะไรลูกตอม
ฮะไม่ให้หาปลาช่วงที่มันใกล้
วง
กำลังเล็ก
พ่อเฮ้ย
ผสมพันธุ์
ช่วงที่มันผสมพันธุ์
แล้วก็วางไข่ใช่ไหมอืมเพื่ออนุรักษ์อะไรนะ
วางไข่ ธรรมชาติ
เอาเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติ หอยเหมือนกันเราก็เก็บเฉพาะที่มันลูกโต
ใช่ครับลูกเล็กๆให้มันโตก่อนแล้วเอาค่อยเอาไปเก็บ
ๆโอเค
ครับ
หอยเชอรี่ลูกโตๆครับ
โอ้มีหอยเชอรี่ด้วยสุดยอดเลย <laughs> อันนั้นติดเล่นละ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวผมไปหาน้องกันแล้วครับ
นี่เหรอ อ้าเขาไปไหน
ไม่มาดิ
มันลึกไหมอ่ะ
ไม่เลยไม่เล็กแค่นี้
ไม่ลึกเท่านี้พี่เองอ่ะ
จะไม้
เออนี่
ยังไง
นี่พอได้ไหมนี่
เออ ก็
รถ
อันนี้อันนี้ตีตีตีเก็บเนี่ยเอา
อะไร มันเน่า
เอาละ
เอาไหมอ่ะ
เอาเอาเดี๋ยวลงน้ำ
โอ้โหเอาขึ้นไปเก็บแล้ว
เอาขึ้นไปเก็บ เอาตามเก็บ นี่หนึ่ง
ขอบคุณมาก
เป็นไงครับ
มันก็คือเก็บได้ชิวๆเลย
อะไรนะ
เก็บได้ชิวๆเลย
เก็บได้ชิวๆ
เพราะว่าท่อมันใหญ่
อือฮึ
มันชอบอยู่ที่ท่อเฮ้ยติดมันมันลึกมากกลัว นี่ครับเจออีกแล้วครับหอยเชอ
ไม่ลึก
โอ้หอยเชอรี่
รี่
พี่เติร์ดเก่งมากเลยงมได้แต่หอยเชอรี่ อือหือเนี่ยตีตรงนี้เต็มเลยตี นี่ไงเต็มเลย อือหือ
เออ
โอ้เต็มเลยนี่นี่เห็นไหมน่ะ
เอามาให้พี่ด้วย
พี่ตอมเก็บเร็วลูก
ไหน
เต็มเลยนี่ไงฝั่งนี้
โอ
อ่ะน้อง้เล็กเก็บเร็วเล็ก
เล็กเล็กเล็กข้างบน
ฟังไปก่อนมันจะเต็มแล้วเนี่ย
มือก่อน
เต็มสุดท้าย
โอ้โหดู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 
ว้าว
โอ้
ลงมาเลยไม่ลึก
อ่ะพ่ออุ้มหน่อยแล้วหนึ่งสองสามกระโดดเลย โอเค
โอ้ย
โอ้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 
โอ้โอ้โอ้
ลงเลยมันไม่ลึก
มาเลยโอ้เจ็บอ้าอ้าช่วยด้วย เออ
มันอยู่ตามรากไม้
ตามดาวไป
นี่หมวกอยู่บ่
คิดว่าผมเป็นหอยเหรอ
มามาไม่ต้องกลัวมันไม่ลึก
ไอ้หอย
โอ้ยอย่าหยิกอย่าหยิกพี่พี่เลย
เอาเนี่ยหอย
เอาโอเคโอเคโอเค เฮ้ย
ตอนนี้หาหอยเชอรี่ไม่เห็นเลยครับ
โอ้ยโอ้ย
โอ้เติร์ดเก่งมากเลยดู ดูพี่เติร์ดทำสิ พี่เติร์ดรู้จักหาอะไรเห็นไหมน่ะ
รู้ไหมก่อนที่มันจะเป็นหอยเชอรี่ใหญ่ๆน่ะ มันมีไข่ มันมีไข่หอย
นั่นไงไข่
โอ้ยสีชมพูชมพูเหรอ
ไหนเราไปดูไข่เชอรี่กันนี่นะคะ
อ๋อเจอแล้วเห็นตั้ง
ไข่หอยเชอรี่ เราดูไข่หอยเชอรี่กัน
มีค่ะค่ะ
นี่มันมีไข่เกาะตามขอนไม้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ตัวงมหอยมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่หอยเชอรี่คือจะเป็นตัวใหญ่ๆอันนี้นะคะ เนี่ยที่แบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะนี่เยอะมากได้เยอะมาก เราจะรู้ได้ไงว่าวิธีดูหอยว่ามันเน่าไม่เน่าดูวิธีไหนบ้าง หนึ่งคือ
ถ้ามันไม่มีแบบนี้คือมันเน่า
ป้าก็ไม่รู้
อ๋อไม่มีฝามันคือเน่าแล้วก็อะไรอีก
ตอมไปเอาไม้ออกไป
แต่ถ้ามันมีคือไม่เน่า
ไปหาไม้ออก
โอเค ใช่และวิธีหนึ่งนะง่ายมาก รู้เปล่า เวลาที่มันโดนน้ำอย่างเงี้ยมันจะลอยขึ้น ถ้าหอยไม่เน่ามันก็จะเกาะตามขอนไม้ มันก็จะจมน้ำเราค่อยไปงมเอา เอาไปช่วยกันจับเร็ว
นั่นไงน่ะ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 เห็นไหมเต็มเลยตอมเออนั่นนั่นนั่นตอมตอมตอมยังเหลือน่ะอยู่กับพ่อน่ะเออนั่นมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
เอามาเอาขันมาพ่อขันมา เอาขันมา
ตอมยังไม่หมดนะน่ะ
เอาเล่าให้ฟังหน่อยซิทำไมหลังจากที่งมหอยเสร็จแล้วต้องเอากิ่งไม้โยนคืนลงไปด้วยอ่ะ เพราะว่าอะไร
หอยมันจะมาเกาะอีก
เออ เพราะว่าหอยมันจะมาเกาะอีก ถูกต้อง
อันนี้
อะไรนะ
กลัว
กลัวอะไร
มามาหาพี่มา มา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 คน
ไปหาพี่ไปคนเก่งไปพี่ตอมจะช่วย
มาขี่หลังพี่มา ขี่หลังพี่ลงไหม
ม้วนไปขึ้นนู่น
โม
มาขึ้นกับมาถึงขึ้นมองหกหก มาจับเด้อ น่าจับมาไหวแล้ว
มา
ต้องพูดนะ
สายป่า
นี่ไงนี่นี่นี่ดูปลานะดูปลานะนี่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 เนี่ยย่าให้อาหารมันเห็นไหมปลาเริ่มมาละ วันนี้เราจะมาเอาปลาไปย่างด้วย
เอาไปยังไงอ่ะ
นี่ไงพ่อกำลังจะไปหาอุปกรณ์
นี่ครับเห็นอยู่เห็นปลาแล้วนี่
ไหน
อันนั้นคืออะไรอยู่ในมือเนี่ย
อาหารปลานะครับ
เนี่ยปลามันกินข้าวโพดอ่ะเราเอาข้าวโพดปลาเราไปให้กิน
นี่ครับเห็นยังครับ
เอาว่านว่านไป
เนี่ยวิธีหาปลา ว้าว
มันกระโดดหนีออกจากแหแล้วเอาวางไว้ก่อนลูกอาหารอ่ะไปงมกับพ่อวางไว้ก่อนวางอาหารไว้ก่อนลูก ไปไปจับปลากับพ่อไป ได้อยู่แต่โตไก่ไม่มีแต่ขี้เหงื่อ
เราดูนะคะว่าพ่อนานจะหวานแหได้ปลาหรือเปล่า ว้าว
โอ้นี่ออก
มันกระโดดออกอ่ะ ดูดิปลามันกระโดดออกอ่ะ
วานงามวานงามอยู่จะที่ได้บ่
วานงามแต่ว่ามันกระโดดออกหมด นู่นนู่นมันกระโดดออกหมดแล้วนู่น <laughs> ปลากระโดดออก นู่นกระโดดออกดูอ่ะ
พ่อได้ไหมได้ขอให้ได้สักตัว
มันติดไหม
เออละ
มันติดไหม
ลุ้นนะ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 
ได้หนึ่ง
โอ้โห ได้สองสามตัวอยู่ได้พอกินอยู่ไหมอ่ะ
แม่ขอจับหน่อย
มาน่ะ ผมอยากได้
ดูพ่อดูพ่อนะ เห็นไหมนะพ่อค่อยๆกางออกค่อยๆค่อยๆทำ
ปล่อยไปเดี๋ยวพี่กลางเดี๋ยวพี่ทำให้
ไม่ จำพ่อถือให้หน่อย ถือตะข่ายนี้ให้หน่อย ถือ
นี่เอาเข้าไปข้างใน ตามข้างในเอาออกย้อนสอนไม่ได้มันจะโดนเก็บมัน เหมือนคลอดลูกเราต้องหัวออกก่อนนะ
อันนี้ผมขอผมอยากได้
เอาไป กดกดให้แน่นกดให้แน่นอย่าไปจับตรงนั้นมันจะ
เลย
ทิ่มมือกดให้แน่นตรงนี้
กดนั่นแหละ มันก็
อืม
อะไร
หวานรำ ไปเอาจากโรงสี ปลาเต็มสระจนมันกินอาหารจนหมดแล้วเนาะจนอิ่มบ่แห้งแล้ว จะได้กี่ตัวรอบนี้ ตามเดาซิกี่ตัว
น่าจะได้หนึ่งตัว
น่าจะได้หนึ่งตัว เอาเติร์ดเดาได้กี่ตัว สองตัวอเล็กเดาได้กี่ตัว
เอาเร็วๆนี่จะขึ้นแล้วนี่
สองตัวเหมือนกัน
หมดเวลาเดา
อุ้ยกลัวผิดกลัวผิด
สาม
หอยบนตีนเลย
อ่าน้องเล็กบอกว่าสามตัวพี่ตอมบอกว่าหนึ่งเติร์ดบอกว่าสองเอาเราดูนะจะได้กี่ตัว นี่เดาน้อยแล้วนะนี่
ใครว่าไม่ได้ ใครว่าไม่ได้
ใครว่าไม่ได้เลยอุ้ยหนึ่งได้หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
นี่ไงหนึ่งตามอ่านแล้ว
หนึ่งแล้ว
สอง
สอง
โอ้
โอ้
ทำยังไง
ได้กี่ตัวสรุปนับสิ
หกตัว
อ้าวการเอาของไง
ถ้ามันอยู่หัวก็เอาออกให้เอาให้นี่ได้
อย่าสวนทางกับเกล็ดมัน
แต่ว่าขั้นมันมันนี่ให้บ่นี่มันเกล็ดขั้นเอา
เออถ้าเราดึงสวนทางมันก็จะ
ขั้นเอาสวนออกมานี่ ก็มาสิ
ทิ่มเกล็ดมันก็ออกไม่ออก
มันก็ดึงออกมาให้เห็นบ่
เกล็ดปลา
อืม
นี่ขั้นดึงมาให้
เนี่ยดึงสวนทาง อ่าลองดูนะตัวนี้อ่าพ่อสอนเด็กๆไปด้วยสิพ่อ
เอามือสอดเข้าไป
โง่เก่งมากพี่เติร์ดโอเค
ระวัง
ลงไปให้อาหารปลาถึงในสระจ้า <laughs>
เร็วได้จะตักได้ปาน
อุ้ยได้บ่ละสองป่าล้าน <laughs> บ่ได้ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิได้อยู่ เดี๋ยวสิได้เดี๋ยวสิได้
<laughs> ผู้ลุ่นกันลุ่น
มันทำไมถึงไม่ได้
รู้
ตกน้ำ
ตกน้ำอะไรไม่ได้
เอาตอม ไป
ดึงกลับ
ผุนเธอเธอว่าไปทั้งผุนเออ ผ่านไปเร็วๆหนึ่ง สอง
แถวนี่ละปล่อยเบิ่ง
สาม ว้าว
โอเคโอเค
วานจังใดจังคนก็ตกลงไปน้ำเนาะ
ได้อยู่
ไม่ไม่สวิงโอ้โหแดง
ได้อยู่ดอก
นี่
ไหน เพิ่งได้เหรอ
ได้หลายหลายอันแล้ว
โอเค
ได้แล้วเย้
แล้วใส่อีกได้บางหันเขาเบื่อใส่เบิดได้
แต่ว่าใส่ข้าวเบื่อหลายมันแสบดิ
แม่
เวลามันดูดข้าวเบื่อ
นี่เลยนะครับนี่เติบเติบ นี่เลยครับ
เอานี่
นี่ครับแทนแทน ไม่อ่ะ
ทุบแล้วมันไม่เข้าปากอ่ะ
ฮะ
ทุบแบบไหนมันหล่นอ่ะ ทุบไม่เป็น
อย่าเซ็ต
เด็ดแถวเด้
อย่าเซ็ตเลย
ตอนนี้ตอนไหน
เอา
ไม่เห็น
ดูดก้นไง
ได้เข้าแล้วบ่ บ่
อ๋อ
ฝนตกบ่
มาครับ
เออเออมันเรื่องโจ้เอาโจ้มาให้หรอก
ว้าวอร่อย
ปิดเงินหรือว่าปิดเงินในเรานอนเนี่ยปิดครับ โอเคโอเค
ได้แล้ว